รุ่นพี่อุเมกามิ ผมชอบรุ่นพี่มาตลอดเลยครับ ช่วยคบกับผมด้วยเถอะ ชื่อของฉันคือ อินุไคคิปเป ถึงหน้าตาอาจจะดูเถื่อนๆ แต่ก็เป็นแค่เด็กนักเรียนม.ปลายธรรมดาธรรมดาที่อยากจะสนุกกับชีวิตวัยรุ่น และในตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในระหว่างการสารภาพรักครั้งใหญ่
หืมเอาสิ
เอ๊ะ
งั้นให้เรียกว่าอะไรดีล่ะ
เอ๊ะ
เธอชื่ออะไรงั้นเหรอ
อินุไคคิปเปครับ
หืม งั้นเหรอ งั้นเหรอ ปีหนึ่งสินะ
ตัวโคตรหอมเลย ค่ะ ครับ ใช่ครับ
งั้นจากนี้ไปก็ต้องขอฝากตัวด้วยนะ คิปเปคุง
น่ารักโคก
ไม่เป็นอะไรนะ
ขอโทษครับ พอดี damage จากรุ่นพี่มัน
คิปเปคุงเนี่ยน่าสนใจดีนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เราได้คำตอบตกลงจากเทพธิดาของโรงเรียนจริงดิ
ลุกไหวไหม
อุเมกามิอาริสะปีสอง เป็นไอดอลของโรงเรียน ไม่เพียงในหมู่ชาย แต่ในหมู่สาวๆเองก็ด้วย ฉันเองก็เตรียมตัวใจสลายมาแล้วเหมือนกัน แต่ก็ดันทำสำเร็จก่อนที่เธอจะเรียนจบ นะ ในที่สุดชีวิตวัยรุ่นของฉันก็
ถึงจะเร็วไปหน่อยก็เถอะ แต่อยากร้องไห้หน่อยไหม
เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรน่ะ
เอ๊ะ ก็เธอเป็นแฟนฉันแล้วนี่นา ใช่มะ ไม่ได้เหรอ
เอ๊ะหืมแฟน ไม่ใช่สิครับ เมื่อกี้หมายความว่ายังไงน่ะ
อืม ฉันน่ะ ชอบเด็กผู้ชายร้องไห้ เป็นที่สุดเลยนะ
ไม่สิ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไร เอ๊ะ
ไงก็เถอะนะ นี่แน่
เอ๊ะ อะไร
น้อยไปหรือเปล่านะ
วาซาบิ
คิปแปคุง อ้าปากทีสิ
เอ๊ะ
อ้าม
มะไม่เอาด้วยหรอก ฉันเกลียดของเผ็ดนะ ถึงรุ่นพี่อุเมกามิจะกำลังอ้ามใส่อยู่ก็เถอะ ยังไงก็ไม่ไหวหรอก ตูกระเดือกไม่
อร่อยไหม
เออ อร่อยกับผีเซ่
ตายจริง ไหวไหม
อะไรกัน คนคนนี้ไม่ใช่เทพธิดา เป็นซาตานต่างหาก
คิปเป้คุงเนี่ย <laughs> น่ารักจังนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฉันรู้จักเธอมานานแล้วนะ เขาบอกกันว่าตอนเธอร้องไห้ จะน่ารักสุดๆเลยล่ะ ถึงทุกคนจะบอกว่าเธอเท่ก็เถอะ ฉันก็เลยโดนข่าวลือนั่นล่อซื้อเข้าเต็มเปา แต่ก็เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลยนะ เธอเนี่ยน่ารักที่สุดเลยล่ะ
ที่สุดเหรอ
โอ้โอ จากนี้ไปขอฝากตัวด้วยนะ
ค่ะ ครับ เป็นเทพธิดาสินะ ว่าแล้วเชียว